หมิงหมิงมาแล้วจ้า
หมิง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 มาทำอะไรเนี่ยอยู่เนี่ย
มาเล่นไง
เหรอป๋าตามหาลูกอยู่รู้หรือเปล่าตอนเนี้ย ป๊าป๋าได้ยินเสียงข้างบ้านนายแหละ มันเป็นเหมือนซอมบี้ตัวใหญ่เลยป๋าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่หมิง เราไปแอบดูกันดีกว่าว่าใช่หรือเปล่าเฮ้ยพี่นาย อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย มันคือ คือ
ตอนนี้นะครับ
คือ
เรามาจากดวงดาว
ดาวอะไร
ดาวเสาร์
ฮะ
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์
ใช่
ใช่เหรอพี่นาย
ใช่
ดาวเสาร์นี่มันอยู่นอกโลกเราไหม
ใช่ฉันบินมาจากและฉันบินแล้วมันก็ตกมาตรงนี้
เฮ้ยจริงเหรอไหนลองบินสิ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยจริงด้วย เอ้านึกว่าบินขึ้นไปแล้ว
ต้องใช้ยานก่อน
สรุปว่า จริงเหรอ
ใช่
สรุปว่าคุณชื่อยอดมนุษย์อะไรครับ
ชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเล็ก
อุ้ย
มนุษย์ต่างดาว
ยอดมนุษย์ต่างดาวเล็กเด็กๆเนี่ยเรามียอดมนุษย์ต่างดาวเล็กมาจากดาวอะไรรู้ไหม
ดาวดวงจันทร์
ไม่ใช่ ดาวอะไรเอ่ย
อังคาร
หลังวันศุกร์
อ๋ออังคารพฤหัส
เอ้า ฮะดาวเสาร์อุ้ยทำไมพี่ดีรู้อ่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะมันอยู่หลังวันศุกร์ใช่ไหม เออเนาะอุ้ยเด็กๆแต่ว่าตอนเนี้ย อุ้ยตำรวจคุณตำรวจ เอ้าระวังลื่นนะคุณตำรวจ เอามาสิเอ้า คุณยอดมนุษย์ ยอดมนุษย์ดาวเสาร์ ตอนเนี้ย มันมีสัตว์ประหลาดอ่ะเป็นซอมบี้ตัวเขียวตัวใหญ่เลยอยู่ข้างบ้านน้องนายอ่ะ
อ๋อ
ใช่
อะไรล่ะป้า
ยอดมนุษย์พอจะมีทางช่วยไหมตอนเนี้ย
มีครับ
ตอนนี้เขาอาละวาดใหญ่เลย
ตอนนั้นมันมีตรงนั้นมันต้องใช้รหัส
ต้องใช้รหัสอะไร
ต้องใช้รหัสตรงนั้น
เออคือไปเอาอาวุธใช่ไหม
แล้วเบอร์เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กำลังหวีผมให้อันนี้มันเป็นน้องของมนุษย์ต่างดาว
อ้าวมนุษย์ต่างดาวมีน้องมาด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ยอดมนุษย์ครับไหนบอกว่าต้องใช้รหัสทำไมเดินมาหยิบเอาเลยอะครับ
เพราะเข้ารหัสแล้ว
โอ้เข้ารหัสแล้วอืม
มันเซฟไว้
อุ้ย แล้วคนนี้ล่ะไอ้นี่ก็คือน้องหรือเปล่า
ใช่อันนั้นไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้คือน้อง
เอาน้องอุ้ยอันนี้ก็น้องเหมือนกัน
ไม่อันนี้ปีศาจ
โอ้โหตอนนี้อาวุธครบมือเลยพี่หมิง
ปีศาจ
ป่าว่าตอนเนี้ยเรามีคนมาช่วยจัดการปีศาจตัวเขียวแล้วแหละ
นี่ไงน้องเขาเป็นคน
เอาเหรออุ้ยไปงั้นเราไปเจอกับปีศาจกันเลยดีกว่า มาดูกันเข้าทีละคนนะ มาเลยพี่นา ตอนนี้ พี่ดีพร้อมหรือยัง
พร้อม
พี่หมิงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เราจะวิ่งเข้าไปตะลุยเขาเลยนะ
โอเค สู้ไม่ได้อะ
เอาวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งสิรออะไร
เร็ว เขาปล่อยพลังมาแล้วเด็กๆไปวิ่งหนีเร็ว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 อุ้ยอุ้ย ขนาดพลังเด็กๆยังสู้ไม่ได้เลย อย่างนั้นเนี่ย เราต้องไปหาวิธีจัดการใหม่แล้วแหละ เอาเด็กๆมารวมหัวกันหน่อยอุ้ยมารวมพลังกันหน่อยเอายังไงดี
จะจะต้องเปลี่ยนหน้ากาก
เปลี่ยนหน้ากากอะไรนะ
ต้องวิ่งมัน
ใช่เหรอยอดมนุษย์ดาวเสาร์ต้องวิ่งหนีเหรอ
ใช่
นี่เขาส่งคุณมาจัดการ
เราต้องวิ่งทะลุมันทำให้มันเหนื่อยและมันก็จะล้ม
เอา ทำให้มันเหนื่อยแล้วมันก็จะล้ม
ใช่แล้วแล้วแล้วเอาแล้วเราก็จะเอา เอาของมาโจมตีมัน
เอาเหรอ แล้วเรามีของอะไรเหรอที่จะมาโจมตีเขาอ่ะคุณยอดมนุษย์ดาวเสาร์
ก็ของเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ ไม้เบสบอลนี่นะ พี่ดีมีอะไร ตุ๊กตาผีน้อย
เราเล่น
เอาล้อเล่นอะไรหวีโอ้โหมันร้ายกาจมากเลยอ่ะหวีอ่ะ
นี่
พี่หมิงล่ะ โอ้ยมือเขียว
รอเล่นเหมือนเดิม
โอ้โหเอาเอาแล้วตัวนั้นล่ะ แล้วคุณเขาล่ะอุ้ย อุ้ยหน้ากากนี้มันเท่มากเลยอะปากอยู่ด้านบน อุ้ยไม้กระทาอันนี้มันไม้พิเศษใช่ไหม ได้มางั้นเราเด็กๆอุ้ยเด็กๆเราจะมารวมเราจะมารวมพลังกันก่อนตอนนี้ พี่ดีอุ้ยนี่ไง อุ้ยอันนี้ของแท้เลยอาวุธพี่ดี
นี่ของลูกของแท้
โอ้ยอันนี้อู้ไม้เบสบอล กำปั้นยักษ์เขียว เข็มฉีดยายักษ์พี่ดีสิบสองล้านสิบห้าล้านวิว อุ้ยอันเนี้ย อ้าว พี่ดี สิบห้าล้านวิวเลยนะนี่ ตัวเนี้ย เอาใหม่เอาใหม่ ใส่เข้าไปในแขนโอ้โหได้แล้วเด็กๆมาพี่หมิงมาเลยมนุษย์ดาวเสาร์ ยอดมนุษย์ดาวเสาร์ หน้ากากพิงกี้ อันนี้อะไรขอฉายาหน่อยครับ
ไปได้แล้ว
โอ้ ตอนนี้คนนี้ล่ะมิงมิงยะ
ไปตู้ได้แล้ว
มาเดี๋ยวเราจะมารวมพลังกันมา มาเร็วยอดมนุษย์ดาวเสาร์เอาเด็กๆเอารวมพลังกันตีวงหน่อยตีวงตีวง เดี๋ยวเราจะปล่อยพลังพร้อมกันเลยนะเด็กๆ เสร็จแน่เอาไป ในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะยอดมนุษย์ดาวเสาร์ เย้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหมิงหมิงทีวีแล้วก็ช่องพี่หนูดีขุนเขาพี่นายด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บุยบุย
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยค่ะเพื่อนๆคุณทำ พี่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 นามาโดนหนูไปเอาไปเอาตัวตัวเองอ่ะ